นุ่มมากอ่ะ วันนี้ ribeye ดีไหมครับ
ดีครับร้านนี้อร่อยจริงๆ
และนี่คือ picanha นะครับผม อันนี้คือ best seller ของที่นี่ พี่เช็คเขาใช้เนื้อ picanha เนี่ยของวัวหนึ่งตัวเลย นี่เราสามารถกินสเต็กอร่อยๆได้โดยที่แบบในงบแบบร้อยเดียวเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่อาหารของเล็กนะฮะวันนี้เห็นไหม วันนี้เนี่ยเราพกจานส้อมมีดมาเองครับผมเพราะว่าร้านที่เล็กพามาเรียกว่าเป็นร้านสเต็กที่ตอบโจทย์กับช่วงนี้มากเลยตอนนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมันช่วงโควิดไงเศรษฐกิจก็อาจจะไม่ดีหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยใช้เงินใช่ไหมแต่ร้านนี้เป็นร้านสเต็กแบบบ้านๆเขาเปิดร้านหน้าบ้านเลยแต่ประเด็นก็คือเขาไม่มีที่ให้นั่งกินครับผมเป็นแบบร้านสเต็กแบบซื้อกลับบ้านวันนี้เล็กจะมาซื้อที่นี่แล้วกลับไปกินที่บ้านมันก็เสียเวลาไงเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าเนื้อเขาเป็นยังไงน่ากินแค่ไหนแต่เล็กพูดได้เลยเล็กดูมาจาก Facebook แล้วโคตรน่ากินร้านบ้านBeefครับผม อยู่นี่เลยหน้าบ้านเขาเลยมา นี่ฮะร้านเขาอยู่หน้าบ้านเลยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เช็คนะฮะ
พี่เชคครับผมเจ้าของร้านบ้านBeefครับ
คือพอเดินเข้ามาผมก็แบบไม่รู้จะคุยอะไรเลยเพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นแบบสิ่งที่อยู่ตรงหน้าผมนะตอนเนี้ยคือมัน นี่เปิดมานานแค่ไหนแล้วฮะ
ประมาณ6-7 เดือนแล้วครับพี่
อ๋อก็คือก่อนหน้านี้ก็ขายแต่ในหมู่บ้านเหรอครับ
ใช่ขายในหมู่บ้านอย่างเดียวแล้วก็ละแวกใกล้เคียงครับผม
หรือละแวกนี้ ผมมาตามมาจาก Facebook เพจหนึ่งคือมันน่ากินมากอะ
ขอบคุณมากครับผม
เนื้อร้านพี่เช็คเป็นเนื้ออะไรบ้างฮะ
เป็นเนื้อไทยโคขุนพันธุ์บรามันอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมเป็นเนื้อไทยแท้ตัวผมจะคัดมาค่อนข้างหนักพอสมควรเราถึงได้ชิ้นส่วนตามตัววัวเนี่ยค่อนข้างดีระดับหนึ่ง
เนี่ยคือจะเห็นเลยนะฮะว่ามีเนื้อหลายส่วนมากๆนะครับผมเริ่มตั้งแต่อันนี้เป็นเนื้อ
อันนี้เป็นฮัมสันโหนกครับผมก็จะความพิเศษก็คือจะมันแทรกค่อนข้างที่จะหนักมากๆบางล็อตก็คือแบบเต็มเต็มเลย
อ๋อเนื้อนอก แต่ปกติเนื้อนอกมันจะเหนียวหน่อยป่ะฮะ
มี texture เหนียวนิดนึงครับผมก็จะต้องย่างให้แบบสุก medium ขึ้นมามันถึงจะค่อนข้างที่จะจุซี่
อ๋อแล้วนี้อันนี้คือ
อันนี้เป็นตัวเป็นพิคันย่าครับผมสันสะโพกเป็นตัวในร้านเราที่ลูกค้าชื่นชอบมาก
พิคันย่า
เพราะจะมี texture ความนุ่มแล้วก็ด้วยความเป็นเนื้อแดงเนาะเราจะสามารถทำ medium rare ได้
เนื้อส่วนที่เราได้กินกันบ่อยๆก็จะมีเหมือนกันนะก็จะมีทั้ง ribeye striploin picanha เดี๋ยวนี้ก็มีเยอะ
ใช่ครับ เป็นเทรนด์กำลังมาเรียกว่ากำลังมาดีกว่า
กำลังมาเพราะว่ามันแบบเป็นแบบมันข้างนอกแบบแน่นๆเลยแล้วอันนี้ก็เป็นเนื้ออะไรฮะ
ใช่ครับผม แต่นี้จะเป็นส่วนที่รองลงมาครับผมจะเป็น brisket คือเสือร้องไห้
เสือร้องไห้
จะมีความมันกรอบแล้วก็ texture เนื้อค่อนข้างเหนียว
ครับ
อันนี้จะเป็น hump cap ครับผมเป็นเนื้อส่วนที่ใช้ในการทำเนื้อตุ๋นผม
อันนี้ใบพาย
อันนี้คือใบพายรู้กันอยู่แล้ว
แล้วมีอะไรอีกครับ
อันนี้จะเป็น rump ครับ
อันนี้รัม
อันนี้คือสะโพกครับผม
แต่อันเนี้ยคือผมอะยังไม่ได้กินเลยนะแต่ผมแบบรู้สึกชื่นชมมากแล้วเพราะว่าตัวผมเองอะเป็นคนชอบเนื้อไทยเนื้อที่แบบมันมีให้เคี้ยวมากกว่าแล้วผมรู้สึกว่าเนื้อไทยอะมันมีกลิ่นมันมีเอกลักษณ์ของมันมากๆแล้ว
ครับ กลิ่นค่อนข้างดีเลยแหละ
ใช่กลิ่นมันหอมอะแล้วผมได้ยินว่าแต่ละวันเนี่ยจะมีเนื้อพิเศษด้วยที่ไม่ใช่แบบเนื้อไทยบามันอย่างวันนี้เป็นอะไรฮะ
กลิ่นค่อนข้างดี ใช่ครับ ใช่ครับผม อย่างวันนี้จะเป็นเนื้อไทยเฟ้งของพลยันคำนะครับผมเป็นส่วนของพิคันย่า
คืนนี้
ใช่ตัวนี้
แต่จะเห็นว่าพอเป็นเนื้อพิเศษเราจะไม่ได้หมัก
ถ้าเป็นเนื้อพิเศษเนี่ยเราจะใช้แค่เกลือพริกไทยเท่านั้นแล้วคุณลูกค้าท่านไหนที่รับไปทานเนี่ยผมจะขอ feedback เป็นการส่วนตัวเพื่อที่ว่าผมจะ reply feedback ไปหาของเซลล์ของเขาได้
แล้วปกติเป็นการส่วนตัวนี่ส่วนใหญ่กับผู้ชายผู้หญิงฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงแน่นอนครับ
ครับผมเมียฟังอยู่เมียเรา
ไม่ใช่เมียครับอันนั้นลูกจ้าง
อ๋อ <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมขอกินทุกชิ้นเลย
ได้เลยพี่แต่ผมจะไม่ได้ย่างเองนะวันนี้ผมจะให้ลูกจ้างย่างให้
ลูกจ้างก็คือภรรยา
ก็คือเมียนั่นแหละ
<laughs> ได้ครับเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละ
<laughs> ได้ครับ
ส่วนกันเลยครับผม และนี่คือชิ้นแรกก็คือเนื้อส่วนฮัมเนื้อสันนอก
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ เนี่ยผม happy มากเลยเพราะว่าเนื้อไทยมันมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอะและนี่คือเนื้อส่วนที่เป็นแบบเขาไม่ได้เอามาทำสเต็กกันด้วยซ้ำใช่ไหมฮะส่วนใหญ่เขาจะเป็นผมจะเห็นเขาแบบฝานบางๆเอาไปย่าง
ครับ ใช่ส่วนใหญ่ไปทำสไลด์พวกร้านชาบูอะไรพวกเนี้ยครับ
พี่เช็คเป็นคนเลือกเนื้อเองเลยปะ
ใช่ครับเลือกเอง
เนี่ยอย่างที่บอกฮะพอมันเป็นเนื้อไทยพอมันผ่านการคัดมาผ่านการหมักการปรุงมาเนี่ยคือมันไม่แพ้เลยอ่ะคือมันอาจจะไม่ได้แบบละลายในปากเหมือนแบบเนื้อญี่ปุ่นเนื้ออะไรแบบนี้แต่ว่าเนื้อไทยมันก็มีเอกลักษณ์ของมันนะฮะหนอกนี่ก็คือจะเป็นแบบเหนียวเหนียวมีให้เคี้ยวหน่อยแล้วก็มีมันแทรก
ครับ ใช่ครับผม
อันนี้เป็น
พิคันย่าครับทางฝั่งนี้แล้วก็
พิคันย่าที่เป็น best seller ใช่ไหมครับ
เป็น best seller ของร้านเรา
แล้วก็อันนี้คือ
แล้วก็เป็น rump สะโพกครับผม
งั้นผมชิมอันที่ยังไม่ใช่ best seller ก่อนนะ
ใช่ครับ ผมกลืนน้ำลายเลย
มาจิ้มไหน
<laughs> บางทีขายของตัวเองก็ไม่ค่อยได้กินของตัวเองเท่าไหร่อะ
อันนี้ผมว่ารัมเนี่ยมันมีความคล้ายกับฮัมคล้ายๆเนื้อหนอกอันแรกแต่ว่ามันแทรกมันจะน้อยกว่า
ครับ พี่สังเกตนะอย่างอันเนี้ย
ไหม
รับเนี่ยอย่างที่ผมบอกมันเป็นเนื้อสีขาวใช่ไหม มันจะไม่ออกแดงอย่างอันเนี้ยทำมีเดียมแรให้แต่ก็ยังเป็นขาวเป็นขาวไปเลยเหมือนกับโหนก
ยังขาวอยู่ อันนี้แดง
ครับ
แล้วมันต่างกันยังไงฮะขาวกับแดง
ความจูซี่อะพี่
และนี่คือพิคันย่านะครับผมอันนี้คือ best seller ของที่นี่เขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยพี่เช็คเขาใช้เนื้อพิคันย่าเนี่ยของวัว1ตัวเลยก็คือขายดีมาก ไปแล้วนะจ๊ะ
ผมจะไม่มองพี่นะเดี๋ยวผมหิวอีก
อย่างพิคันย่าเนี่ยแทบไม่มีมันแทรกเลยนะแต่ว่าเนื้อมันนุ่ม
ครับ ต้องครับ
มันนุ่มมากเลยอะแบบ นุ่มมากอะชิมไหมครับชิมจะได้รู้ว่าวันนี้พิคันย่าของร้านเป็นไงบ้างก็คือถ้ามาที่ร้านนะครับบ้านBeefนะยังไงก็ต้องสั่งพิคันย่าอร่อยมากพิคันย่านี่ชิ้นนี้เท่าไหร่ฮะ
ชิ้นนี้135 บาทครับผม
แล้วรัมครับ
110 บาทครับ
นี่เราสามารถกินสเต็กอร่อยอร่อยได้โดยที่แบบในงบแบบร้อยเดียวเลยก็ต้องบอกก่อนอย่างนึงว่าร้านพี่เช็คเนี่ยทุกเนื้อทุกชิ้นที่เอามาขายในวันวันหนึ่งเนี่ยทุกชิ้นจะมีราคากำกับไว้ให้อยู่แล้วแต่ละชิ้นจะราคาไม่เท่ากันเพราะว่าน้ำหนักมันไม่เท่ากันนะฮะ
ใช่ครับพี่ ใช่ครับผมคือเราตั้งราคาไว้ตั้งแต่สูงไปต่ำเนี่ยมาเพื่อว่าเป็นลูกค้าที่มาเป็นครั้งแรกไม่รู้จะทานอะไรเราก็จะมีเลือกไว้ให้ชิ้นหลักสิบอย่างเงี้ยอาจจะได้ไปหลายๆชิ้นอะไรเงี้ย บางท่านที่เขามาประจำนะเขาก็รู้แล้วว่าเขาชอบทานพิคันย่าเขาก็เอาชิ้นใหญ่ไปเลยทีเดียว
เลย
ครับผม
ผมชอบพิคันย่ามากเลยมันเด้งมากอ่ะมันนุ่มเด้งมากอ่ะ
ราคาเนื้อต่อวันเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกตั้งแต่35 บาทสูงไปถึง350ก็มี400เป็นบางครั้ง
อ่ะเดี๋ยวเราไปชิ้นต่อไปก่อน
ครับ
Now, when I was a little boy, at the age of 5, I'm a man. I spell M A.
ชิ้นนี้คือ ribeye ครับผม ribeye เนี่ยก็เป็นเนื้อที่แบบเขานิยมทำสเต็กกันที่สุดอยู่แล้วนะฮะความนุ่มเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเนาะ
ถูกต้องแล้วครับพี่ ใช่ครับผมแล้วก็จะมีรสชาติของเนื้อค่อนข้างเข้มข้นด้วย
แต่สิ่งที่พิเศษที่สุดนะครับผมจานนี้เท่าไหร่
315 บาทครับชิ้นนี้
texture ของเนื้อแทบทุกชิ้นนะมันมีความแน่นแล้วก็แบบมีความเด้งอ่ะนี่ ribeye เองโอ้โหนี่ดีมาก315 บาทคือคุ้มมากฮะแล้วแบบคือผมไม่ได้มองว่ามันคุ้มแค่ปริมาณที่ได้นะแต่ว่าตัวรสชาติของเนื้อด้วยมันแบบมันได้มากๆเลยอ๋อแล้วผมลืมบอกไปคือแจ่วอ่ะคือดี
ใช่เห็นด้วย เป็นแจ่วข้นนะพี่รสชาติจะข้นไปทางเปรี้ยวหนักนิดนึงครับ
วันนี้ ribeye ดีไหมครับคุณเช็ค
ครับ ดีครับร้านนี้อร่อยจริงๆ
อืม
I'm a man. Spell M.
ยังไม่จบ นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขานิยมทำสเต็กกัน
ใช่ครับพี่ถูกต้อง
อันนี้คือ striploin นะฮะ
เท่าไหร่เนี่ยพี่ชิ้นนี้
ชิ้นนี้225 บาทครับผม
คือมันต่างกันเลยฮะ เมื่อกี้ ribeye เนื้อจะมีความนุ่มเด้งแต่นี้จะแบบแน่นๆหน่อย
ครับ ใช่ค่อนข้างแน่น
เป็นไง วันนี้เป็นไง
วันนี้ดี
ร้านนี้เป็นไงบ้าง อันนี้อร่อยนะ
สุดยอด สุดยอด
ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวมีอีก 3 ส่วนที่เป็นส่วนเล็กๆ จะมีใบพายใช่ไหม
ใช่ครับ
มีเสือร้องไห้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะฮะ
มีเสือร้องไห้ เขาเรียกว่า hump cap ครับผม
มันจะไม่ใช่เนื้อส่วนที่แบบใช้ทำสเต็ก
ใช่ครับ
เล็กอยากลองชิมอะไรพวกนั้นมากกว่าเดี๋ยวต่อไปอีก
ครับผม
3 ชิ้นฮะ
ได้ครับผม ถ้าฝั่งนี้จะเป็น base ใบพายก่อนนะครับผมส่วนนี้จะเป็นคลาสสิกที่สุดก็คือ brisket เสือร้องไห้
ดูมันมันสิ
ส่วนนี้จะเป็น hump cap นะครับผมไม่ค่อยมีใครทำเอามาทำย่างเสียเท่าไหร่
งั้นเรามาชิมอันที่เรากินบ่อยๆก่อนเสือร้องไห้
ครับ เรื่องของเราจะต้องตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นขากับแก้มด้วย
ร้องไห้ดีมาก คือมันยังมีความเด้งอยู่ เนื้อยังเด้งๆอยู่ คือแบบไม่เหมือนกับเสือร้องไห้ที่เรากินตามร้านส้มตำที่มันจะแบบมันละลายไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้มันมีให้เคี้ยวผมชอบนี้มากกว่าดีมากเลย ชิมไหมฮะเสือร้องไห้ พี่หิวแหละ <laughs> พี่ไม่ปฏิเสธเลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่จ่ายเงินให้พวกผมด้วยนะ
<laughs> ต่อไปผมไปที่ใบพายดีกว่าผมว่ามันใกล้เคียงกับสันใน
ครับ
ใบพายกับสันในมันน้อยเหมือนกัน แต่ว่านุ่ม
ครับ
นุ่มจริง พี่เชฟบอกว่า hump cap เนี่ย
ใช่ครับ
ปกติเขาเอาไปตุ๋นกันใช่ไหม
ใช่ครับผมจะนิยมในร้านเนื้อตุ๋นนะครับผมถ้าสังเกตดีๆเนี่ยลองพลิกอีกฝั่งเนื้อข้างในจะเป็นลายตารางข้างในถ้าเขียงเนื้อเห็นลายเนื้ออันเนี้ยจะรู้ทันทีว่ามันคือส่วนนี้แน่
เนี่ย ได้ยินเสียงว่า
ๆยังไงพี่ ต้องฉีดอินซูลินเลยไหม
<laughs> ใครไม่กลัวอ้วนนะถ้ามาที่นี่ต้องสั่งอันนี้นะจริงๆคือแบบมันแบบจุยซี่มันแบบโอ้นี่ดีมากเลยอ่ะมันเป็นความมันความจุยซี่ที่แบบไม่ได้ละลายหายไปอ่ะมันมีให้เคี้ยวอ่ะเคี้ยวไปเรื่อยๆน้ำไขมันอะไรมันก็ออกมาเรื่อยๆอันนี้เนื้อเด็กอ้วนโคตรดีเลย ที่ชอบมากไม่เคยกินแล้วชอบมากโอเคเดี๋ยวต่อไปครับเป็นชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายของเราจะเป็นเนื้อพิเศษประจำวันนี้ก็คือพิคันย่าไทยเฟรนช์
ครับผม เป็นเนื้อ ใช่ครับผมเป็น ถูกต้องครับผม
โคขุนพลยังคำ
Now when I was a little boy, at the age of 5, I'm a man.
พี่เช็คจานเนี่ยเอาไปหลอกขายเขาจานละพันยังได้เลยเนี่ย
ไม่หลอกสิพี่เราก็ขายความจริงนั่นแหละ
ใช่แต่ว่าแบบนี่คือเนื้อไทยนะฮะไทยเฟรนช์
ใช่ครับไทยเฟน
โคขุนพลยางคำส่วนพิคันย่า
380 กรัม
380 เท่าไหร่
345 บาทครับ
โคตรน่ากินเลยแล้วพอมันเป็นเนื้อส่วนไทยเฟรนช์นี่พี่เช็คก็เลยไม่ได้หมักอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับผม ขอโทษพี่
ไม่เป็นไรครับก็เลยไม่ได้หมักอะไรเพิ่มนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเป็นเนื้อตัวเนื้อไทยบรามันตัวอื่นพี่เช็คจะหมักเกลือพริกไทยโรสแมรี่อะไรใช่ไหม
จะต้อง แล้วก็เป็นสูตรเฉพาะ ของผมเองใช่
นี่แต่ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เนื้อเนี่ยค่อนข้างคุณภาพดีกว่า
ครับผม
ก็เลยไม่ได้หมักอะไรเพิ่ม ต่างเลยฮะต่างกับเนื้อไทยที่มันผ่านมาทั้งหมดเลยพูดไปมันอาจจะเข้าใจยากนะแต่ว่า texture ของเนื้อมันมีความแพงอยู่ในนั้นนะฮะเอาจริงๆมันคือสเต็กที่ดีดีมากชิ้นหนึ่งนะฮะ
ครับ
วันเนี้ยผมกินมาทั้งหมด9ชิ้นเนี่ยผมแบบมีความประทับใจในทุกๆชิ้นเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าแต่ละชิ้นเนื้อไทยแต่ละชิ้นมันก็มีเอกลักษณ์ของแต่ละส่วนนะฮะ
ขอบคุณครับผม ใช่ครับ แต่ละส่วนครับ
ผมรู้สึกว่าพี่เช็คกับทางทีมเนี่ยเลือกเนื้อคัดเนื้อออกมาได้แบบต้องกินครับผมร้านอยู่ไหนครับ
และนี่อยู่แถวประชาอุทิศครับผมเขตทุ่งครูนะครับประชาอุทิศ75หมู่บ้านสุขนิเวศ7ครับผม
จริงๆมันใน Google Map ยังไม่มีขึ้นใช่ไหม
ยังไม่ขึ้นเลยค่อนข้างหายากนิดนึง
เพราะว่า วันนี้ผมก็หายากแต่ว่าผมมีวิธีครับผมก็คือ search Google Map ว่าหมู่บ้านสุขนิเวศ7ครับแล้วก็เข้ามาที่แยก6ซอย6 search Google Map ว่าหมู่บ้านสุขนิเวศ7เข้าหมู่บ้านมาเลี้ยวเข้าซอย6มาก็จะเจอร้าน
ใช่ครับผม
บ้านบีฟอยู่ทางซ้ายมือวันนี้ต้องขอบคุณพี่เช็คมากๆครับบนร้านบ้านบีฟสำหรับคุณผู้ดูนะครับผมที่ดูอยู่แล้วแบบเล็กเชื่อว่าร้านนี้เป็นร้านเนื้อที่เนื้อดีทุกอย่างนะฮะรสชาติดีหมดแล้วก็คอยติดตามเนื้อพิเศษประจำวันด้วย
ครับผมมาก ใช่ครับผม
ขายของได้เลยครับ
ครับผมร้านบ้านบีฟนะครับผมสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage บ้าน Beef Grill and Chill นะครับผมของเราเป็นเนื้อย่างคิดว่าเป็น
ขึ้นให้ครับ
homemade แล้วก็เราทำกันแค่นี้เป็นร้านเล็กๆใช่
นี่คือประตูบ้านนะฮะ homemade จริงๆ homemade จริงๆ
นี่คือพื้นที่หน้าร้านเข้าไปก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวแล้วแต่
ไม่แล้วเมื่อกี้เห็นผมเห็นพูดถึงว่าเดี๋ยวจะมีเปิดขายในเว็บในเพจคืออะไรครับ
ในเพจอันนี้คือผมเป็นจองเนื้อออนไลน์แล้วก็จัดส่งแถวนี้อยู่แล้วใช่ครับผม
เขามีมานานแล้วเขาเปิดมา6เดือนแล้วก็คือตอน1ทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยพี่เช็คเขาจะเปิดให้จองทางออนไลน์ซึ่งเดี๋ยวพี่เช็คเขาจะมีไรเดอร์เอาไปส่งให้แต่ว่าเป็นแค่ในละแวกนี้ <coughs> สำหรับใครที่ไม่ได้อยู่แถวนี้สามารถสั่งโรบินฮูดได้
ใช่ ใช่ครับ เราแวกใกล้เคียงครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาซื้อที่ร้านได้ครับผม
ครับผมแต่ในโรบินฮูดเนี่ยจะเสียอย่างคือจะไม่สามารถเลือกส่วนเนื้อได้อันนั้นเรา edit เมนูไม่ได้จริงๆต้องขอโทษด้วย
เนี่ยของยากมันต้องงี้แหละฮะของอร่อยของดีมันต้องยากๆอย่างนี้ต้องถ่อมากินถึงที่นี่ครับผม
อ่า ผม
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เช็คมากนะครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
อร่อยมากจริงอันนี้วันนี้ผมซูฮกบ้านดีมากๆแล้วผมแบบภูมิใจมากที่พี่เช็คเนี่ยเอาเนื้อของไทยอ่ะซึ่งมันมีเสน่ห์ของมันเนี่ยเอามาทำได้ขนาดนี้ผมขอบคุณมากนะครับพี่เช็ค
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับ
มือไวมือไว ไม่เร็วแล้ว
ทั้งหมด 1,830ครับเฉพาะที่กิน
นี่
ทั้งหมด 1,830 ครับผมเนื้อ 9 ชิ้นที่ผมกินไปวันนี้โอเค
นี่คือราคาจริงใช่ไหมฮะ
ราคาจริงไม่มีลด
ไม่มีรถ
ผมไม่ให้ลดผมไม่ให้ลด
เออ
นี่ไม่มีส่วนลดแล้วคือได้มันไม่ใช่แค่เนื้อย่างธรรมดาเราได้กินแบบเนื้อแบบพรีเมียมตัวเมื่อกี้ใช่ป่ะได้กินแบบ ribeye ได้กิน striploin คือทั้งหมดเนี่ยที่กินเนี่ยผมดูจากสายตาคร่าวๆเนี่ยเนื้อทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ 2-3 โลได้อะซึ่งคุ้มค่าคุ้มราคามากจริงๆครับผมเอาเป็นว่าใครที่ชอบกินเนื้อนะครับผมเนี่ยคือหนึ่งในร้านเนื้อที่คุ้มอร่อยคุณภาพดีและมีเอกลักษณ์ของความเป็นเนื้อไทยอยู่สูงมากๆนะครับผมอ่ะสำหรับอาหารของเล็กวันนี้นะครับผมร้านเดียวจุกๆเนื้อจุกๆนะครับผมสำหรับเทปหน้าอาหารของเล็กจะพาไปกินอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะจ๊ะแชร์กันหน่อยนะครับผมเพราะว่าเจตนารมณ์ของเราอ่ะอยากให้ทุกคนแชร์เพราะว่าร้านดีๆแบบเนี้ยจะได้เป็นที่รู้จักอาหารของเล็กเรื่องที่เราจริงจังวันนี้พอก่อนครับผมจุกเนื้อไม่ไหวแล้ว